มาสอสูงแหา่าพี่นองเป็นเทศุายรู้ักกันดังความรายการเสียไปลอยจากมือยาย่กะกันสองเมื่อได้เข้าคามาอุก,กันเสียงก็ไปลองจุ่มยิบก่องวันให้เมผีกวนเม,มืองใดเมื่องดังตั้งยานเมืองตั้งยานวานันกวนก่เกียนใหญ่อันนี้กูบ่ไเด็พผู้หีี เวก่ายยามเดียววนันกวนก็เกี่ยนกี่อีทนุนย่อนมองนกเขียววันให้อ่านบินตะปีเกี่ยวตะโบรซึกมานั่นเพียวกวรวานกวนมึงยามไว้เฮสันในวานจึงนั้นเขาเมื่อสอบต่อยกากซอพับถูกควนมึง sẽ để viết viết tỷ cho nhóc đô lít à quân thảo quân nụ áo quả nắm nạ Bọc hà bọc hộ trồng viên đàn giang bì đỏ là lại hết sáng lệ viên đàn giang màn màn hay ẩm à mà, cố màn nỉ bì đỏ hay nay bọc nay dòm dưới đây วันต่ยานหลัดว่ามา่านในปิดอย่าก็มัานวานให้นั่นเขาก็เป็นคือเดียวกันอู่เขาก็เ็เป็นก็เดียวกันเมื่อนั่งเจาะสิ่งอันนั้นก็ซื้อเที่ยงปีน,อ,นอันไหนม่านปันขว้างกูเจาะกูย่อกว่าไรในคู่ในเวงอําเป็นช้างในวาสิ่งนั้นเอาไว้เขาขามาตัววันมมดในเดชมึงัต่ยาน อันจื่อเสียงหรือหลังเลยอันยามมีปืนเมื่อได้แล้วเพียวเขาลิมมีผีมันก็ต่างยานได้โจมืองหลาดว่าจึงนั้นปีนอกอนางหลาขิงโจมืองก็ตีว่าเอาเมืองใต้เรลียกว่าโจกินเมื่อนำพักกาศโจนั่งยจื่อมันก็บอข้องว่าโจมึง บอมว่าเอาเมืองอรนะาอาศรีเทมาโจน,นั่นนะอดีป่อมนะปีนั้นอะไรอันไหนเขาข้าเข้ว่าโจมึงเหมือมนก็มึงโจเปิ้ลโจกินผักกาดมันเอามึงศรีเทมาโจกินวันมือนน่อไงมันกว่าอยูย่วไอ้ดีวานตโตล็อกภายออกเวงด่งยางมันอยู่ดีนั่นเวยกะอันออกข้อสั่งเสตีจอกยกในวันน,นั้นะนะในปองไรหย่อมในคูไร่เวียงจะได้ เป็นน้ำมือของจอเมืองสิ่งๆจอเมืองลาปา,า,าเขาคดีเจอะนั้นก็ยอส่งว่าดีเงางงวนวานให้ยาก็พึ่งพอนสอนบันการซึกลายติดสืบสีด้านก็ได้ส่งมาหาอาสีเย,ดยดัดเยของเสียวึ้นใดเมือ่อหนองไร่ค่ะวันจริง างหลงจะได้ให้เขากว่านาซิกองว่า,าให้กวนดัางยานันยิบกองกังใส,ส่โคเขียวเสดมากติ๊กมาตายมาหายในพื้นดีนไรคขับจอเมืองเอาหัวเขาพี่น้องหลกันหัวปอมเมาหัวเขาบอกใคเตีย้ยกวนเมืองเมียเอาคู่ของเสดแจไปอําง่าย ลายเขาเห็ดยามเดียวปีนอันอะไรสิ้นได้ติก,การเ่าปีมา,มา,เ,า,า,าเมื่อปีเก่าสภาวะเมืองปืนเราเหมือนกันเวยกาจุ่มปองจู่เขาอันเขาแข่ขันใคยบนเมืองไปแขรบนเมืองผ่านใครบนเมืองก่าปองคนเมืองอําอยู่ยาวคู่ของสภาวะเหมือนต่างยันปูเดียวคือเนมาอยู่เออ ปืนในมาซิม,มอร์โคของตอร์ลินเดอลินปีนอ่างลังไหลจีในใเปืนกระไดปันเลาาน่าปันบันขี่ปันจีนันเจีนในจีนมาพุดมาโตมา,ต,มาต่างเอาวกว่ากล้ากว่าขายอันไหนลอกลายไปวุน่นกวนเขาขาดีกวนอะไรผ่านอะไรไปอ่ะเขาอำลัยใส่ใจจีนั่นเอาไว้เฮาก็ตวงบันเหมือนในว่าเขาเอาลูกหลาน วันเมืองไต้กว่าเฮ็ดโคเขากว่าเฮ็ดหุ่มลงเขากนานานคุยเออวิ่งแต่งยานจริงได้วันเมืองไ,ได้แด่อันห่างอีอยู่ไว้นั่นจือเสียงแลในปืนป่าตีว่านให้เห่าขาดิเมผีมันกับเมืองใต้เนี่ยโคเขียวกว่าถึงที่แล้ววันนั่นคืนเยาว่ามาเฮ็ดปันหงเฮยนว่ะต่อน่ำปันว่ะ Thế chiến đang có sự mạc, lương mạc, mạc bạc Mình đi là Hắn đi là Chúng văn hay mình có văn hẳn Chúng chỗ xin sử thiện này, Kháu bảo hoạt đi lại có văn năn hẳn Văn năn Yên bình quả văn cầu Yên bình quả lầu Xuân hay na ปีนอ,นอั้งหายอันเสียนป้ายลอยจากมือยายติบหมีขวักเบียกนึงจากนีนปีนอนเขาขาวันมือได้จองมันปีนกว่าห้าจองมันจใจมีอันมองดองตัวไอ้วันให้ออกหลีเขตทวันมึงขึ้นเยอะห้าเขตาวันมึง้ามีปีนอนเขาขา,ากูบอกอ่อนกันทาสานเยากเยวุ่นดุย chẳng bay rồi chẳng mưa dài hắn bị gì này hiểu, giữ ăn mòn nó kiểu khẩu là là khẩu này sức cổ gắng bưng mơ sức lương chứng sức giao ăn giao mương khó quân mương gọi tiếp lại bỏ mà hạ sĩ khi mà nào giang hay giang lại ấy và hàng hai lung hiện sáng hàn văn cung xả gõ Áo quang sắc mai rồi sáng thà trong giọt viên cho mi sống bà áo Bản bán nhau Tập sinh quan hay hơn em cố gắng Mắng mất Phải khoáng Mừng tay đây, đây Biến gì người hôm hủ hôm áo hôm sạch sạch Quê gái Anh lấy đi lỡ, hậu phải quá Giả bị mà khoáng đang là Tốt mất ở anh này Bà đi mở xuống trên tay Khô kiểu, văn này Hậu đỉnh mi phí văn gà mừng đây Ơ dọc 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 ปีนอ่อนเท่าไรเมืองเปื่อนได้คุณลีคุณงามอันว่านั้นเชิดเท้าวันปีนวิ่งเชิดเท้าวิ่งปีนจีดอนเชิดจีดอนนั้นเป็นเมืองอันคือจันจอมเยอะคือฮือฮือเสียงเสือโวยกาเมืองใต้เขาคาได้เชิดเบียงดิยินเป็นว้านเชิดบ้านในดิยินเป็นเหล่าเป็นกว่าเท่านั้นฮะนั่น อันไหนฮะเป็นห้องว่าขุนไดอันไหนฮะเป็นห้องว่าสิกไดจุ่มหม่องตองต้อยหนกเขียววันให้ในเป็นจุ่มก่อการเมือกมื่คุกค่ายดีสุดในสเตจจริงใจวันมือไรลายเผิงวงยคือค้นอ,อันว่านั่นเอาซึกขนนเขา,า่มมาย่อหลุกหลานบนเมึงเอากองอาบปันย่กับฮมายืนสิกไดหนักกันะขึ้นเนี่ยอันเท่าไรนี่ฮะปีเดออะไร อันเบิ่งใครเถียดถือเอาเมึงได้นั่นเนไรนะ่ะมามาถ้าป้องจู่ป้องเจ๊า้าคู่เขียวได้มาตายตายเยหรือตายเต๊ได้ห,หัวมาอะไรหูมืออะไ้ก็มีเหมือนกันก็อน,นั้นเนี่พอเข้าตัวหรี่เนี่ไผ่าแล้วก็มันเป็นเท่าค่ะคู่อยู่ห้าอ่ำคู่ห้าว่าตุกล็อกเปืนป้นเอาหูเข้าหลกกันนั่นเองคู่อยู่นี่อําน,นั้นก็มูอมีมาโอระดีวุน่นอํานั้นก็ดีที่ถือลา ลูกจอบางผ้ากว่าตีหน้าเฮื่อนจ่มเผาเมื่อผู้คือลาสำนีป้องมาขุนเสียงคือใตสื่อเทียนเขาเปืนเอาเงินเย็ยดเขาบ่านะั้นสกเขาคือดีละความรายย่ออันนก่อจางเป็น่างไล่หนึ่งเวกาสิบหันป่าไตมัดนึ่งใจรุนานงคนมองไตหรือกว่าลูกว่าซุ่มแนมดีข้อคมดีเนียงใจห้าปีนอนท้งหลาย เอออันนี้เสียไปอย่างไรละ่ะว่าพอมีตื่นดาม่มีข่าวยมแอ้ได้ผีผีโคเขียนเป็นสื้ออาหารตั้งสิ่งตั้งหลายวันกันป้ายวันกันส่องเขามาหุมเรื่องของเสียวขึ้นถึงได้เอาควงาม,มากกว่าอมเขามาหุมมา้าละมือไทยมามานละมือขี้กว่าดีที่ไรก็เลยเ้าป้วนหลอดออกใน,นตินใน,นมือของหมองดองตัวไว้ว่างใท้กันนาคุณอันนี้ดีมกากกันปีหน่อปั้ญหลาย เียนไปลอยจมเมืองยายมาต่อไต,อตใครนีพี่น้องเขาค่ะเขา,ข,าขึ้นดังเข่าว,วิ่งดังยานเปินรับเปิ้นนอนกลางคืนปล่อยมาโซ่เสหข้องพวกเปินลุกขึ้นมาลุกสูลานสู๋ทำย่าก็เอาโปเมีเขาลยอยังกว่าวันให้เอาเฮ็ดดูขาไมไว้ปีอนอนหลายแต่แลยพื่งพ้นสอนการเสดว่ายีของเสียวขึ้นหรืได้ปอดจานสะไหนจอเมือง โจกินเพียนหินโจกินหมากหินเปิลโจกินผักกาดปั้นทำโจกินมึงโจกินหมึงกล้าไม่ได้ผิวมือเดียวมึงได้ปีนเอาไรน้่งมือมันในหง่ายฮะเชยดหันมึงได้โบยยกย่อยย้อนมองลองลอยมันก็มีหมาโอเสียดกว่าถอดมันเข้าสั่งโจมึงนั่นนะตั้งย่าในปีนกว่าไรเนี่ยสิบสียด้ เข้าขามาโดยทุ่งยิงอันอยู่ดังผายตกปังหลงทุ่งลายข่าเจได้มีนอกอะไรป้อขาดีละว่าทุ่งยิงกุนปอนสนินนาจินเจได้จุ่มหมองนกเขียวอันคิงซออันหูเสมาอยู่ไว้มืออันตังอันมาย่านีมหาสีนํำเงื่อนงงา วดมือดีวกว่ากล้ากว่าขายเฮ็ดกี่ลานจอมเสียนดาสายตังวันยืองออกมาหนองเลงี้ยงหนองเลี้ยงออกมาปางลปางหลกออกมาไรค่ะปีดอกหูบันเหี้ยอะไรวิกเมื่อวันที่สิบสี่เดือนธันวาหลายวันปวนมาในกุยเขาคานเอากาคนเมืองดังน,น,นั้ทั้งหลายแต่เจ็ดล้วให้คนเมือเอากาจูกันไหมมองตรงตัวให้นกเขียววันให้ดีถอยดีถอนดีออกไปอยู่ดังกิง่งคำหนุ วันนั้นเป็นดีลาบอะไสิหน่ะปีหน่หุบันแค่ลไหนเมื่อเดี๋ยวเนี่ยมีสีตู้ยาวห้าพอถิลาบมีสีก้อห้เนี่ยก้อได้เป็น,น,น,ปน,น,ปน,ห,นหุนบตัวอ้วนพอตูนี่ยเป็นหุบตัวปลายขมมนอันหรือสีตู้ยาวเนี่ยอันเป็นหมองต้องโดวยวางให้กุยกะอันอยู่ไหวดีทุง่งเยอะมึง lang cuốn bọn sân nên là chuyện này xâm biến chú mận khảo cư dòng hủ quái khảo tiếp vậy tì na chân tì non cầu hóng cháu khiếu khá mư sai mư quả hóng Cháu hủ bảo yọt sức sân nên bí đạo năng này cú quả bóng tâm ra ai มองตัวไอ้หนุกเขียวถอยออกหมดปองว่าปันปีม้วนเคยอยู่ลุมๆจุมันให้ถอยออกเฮตุสังลาเฮียงกวนกวม็มีมาสืบหาโคาเขียวอะไก็ไปากูวันไปลันกันไปโป๊ปป่นไปถึงมาเมืองไทยหมาก่อทิ้งปังไรบ้ายเตละลงมาก่อไหนเอาเชียงเขาดีทุ่งยงื่นเมืองลางขุนปอนสนนินาจรจรไหนเชลย กว่าหาแชมเฮียงดก่งคำหลวงปีนอหกปันเฮียงดังหลายเอออันไหออน,น,นก็หลีอามไม่มองวันให้เฮียงเขาได้ไม่เตรียมคาบไรสีป่ปกย้อนหางลาเนี่ยอ่มีล็อกลักอม,มีปักป่งอ่มียังอันมียังใหม่ป้อมเจียกก็เลยก็สั่งดูไล่เลยเพียงไว้แชมงตายกนนมืองเหมือนอ่ะมีดอ,อาค่ะ ตอนนั้นแหละเพอ่มาอยู่ก่อนคัญเลยวันกันป้ายอนกันซ่องกูก็เลยตู้นี้เมื่อวันดังเนี่ยป่องความกันก็ริมป่องก็อยากกุนป้อนสเสนน,นาจินเจนไนี่เยเขาอยู่ร่วมกันกว่าเว้ยนะเสือกบไอ้คบตีนั่นครบตีน่ยงูตอดงูซักเป็นทุกขิตา ขาว่างนิมลับยา้าหินดังนำเขาผู้บอสซึกเขาดีคุณบอลชสนนี้ในกว่าเทียมแยงด่างดีกว่ามีกว่าผักเขาว่าจริงนั้นปีนอหูปัญญาทั้งหลายเอออันไหนเขาคือดันเมืองใดกว่าจันวันมือใได้เปลี่ยนไว้จริงคือลองตรงหนึ่งจุ้มก่อการเมืองมาเนอะเมืองใดเมื่องหร่เออเอสีกเขียววานให้อันเข้าใจ สังขารคนเมืองตุงวงไดกูเจ้าคือตื้นอ่ำเอาไดตื้นอ่ำเกียวเับย้อนเขาเป็นผีริบลงกุ่นดาเมืองไดเขาต้องนึงเจ้าอยู่จุ้มมองลูกเขียววันให้อยู่ไราการเสียนป้ายโยจัางมืองใหญ่อันเป็นายการของคนเมืองได้มาต่อไหนใครนี้พี่น้องเขาค่าอนไรหูเข่าวคือดังเหมือนหนังว่ามือไกลไหนพี่น้องข่าคำมาด้วอย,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 ออยอย่าดืมจอยแชร์ยาบบุญเพมันยุยอมุนกูก่ออย่านืมมือไห 保守派。<Okay. S 1>